สิ่งใดก็ตามที่เรา ยักษ์สียักษาทั้งหลายเหล่านักราชนาคาทั้งหลาย นะเหล่าเทวดาที่เฝ้าองค์พระทั้งหมดสิ้นได้เคยมีต่อพระศาสนามา ต่อพระสัจธรรมมานะการสัมผัสสัมพันธ์ด้วยธาตุที่ไม่บริสุทธิ์ ต่อพระสัจธรรมต่อวัดวาศาสนาต่อองค์คูณเบื้องสูงองค์มหาบารมีใดๆก็ตาม นะหรือว่าต่อผู้คนทั้งหลายก็ตามนะในการทำแทนพุทธองค์ทั้งหลายแต่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรม สิ่งใดก็ตามที่สร้างความหลงยึดติดความหลงตั้งเอา นะความหลงตอกย้ำ ในศรัทธาก็ตามความยึดติดในพุทธองค์ทั้งหลายก็ตาม นะกลายเป็น ไม่ได้สิ่งที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาพระธรรมนะการยึดติดใน อำนาจวาสนาบารมีแห่งตนก็ตามนะตบะฌานญาณสติสมาธิอิทธิฤทธิเดชคุณวิเศษทั้งหลายก็ตามนะ อำนาจวาสนาบารมีทั้งหลายนะที่เคยหลงตั้งเอาหลงบำเพ็ญมานะจนกลายเป็น สิ่งพ่วงพันนะทั้งหมดทั้งสิ้นนะและสิ่งใดก็ตามที่เคยถ่ายทอดกับลูกหลานบริวารมาทั้งหมดทั้งมวล นะจนพากันหลงยึดติดนะหลงติดอยู่ในตบะฌานญาณใดๆก็ตาม อำนาจวาสนาบารมีทั้งหลายก็ตาม นะการสร้างเขตแดนพิเศษในการใช้กรรม นะมาเพื่ออยู่เพื่อยึดทั้งหลายทั้งหมดทั้งมวล นะต่อลูกหลานบริวารหมู่เหล่าพรรคพวกตนเองก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้น นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกลักษณะกรรมของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ นะพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป และให้ทุกชีวิตจิตวิญญาณนะประกาศสละประกาศถอนนะสิ่งที่หลงตั้งเอามาสิ่งที่หลงยึดติดมานะสิ่งที่เคยปฏิบัติตั้งเอาในการฝึกฝนปฏิบัติ ทำเอาทั้งหลายนะบำเพ็ญเอาทั้งหลายในตบะฌานญาณสติสมาธิ อิทธิฤทธิเดชคุณวิเศษใดๆก็ตามนะ ทางเวททั้งก็ตามทางคาถาอาคมทั้งหลาย นะขอให้ประกาศสละประกาศถอน นะนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมทุกสนกรรมของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิ ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโสโส อย่าไปติดในความเป็นความอยู่ทั้งหลายนะใช้การโปรดไป แล้วก็อย่าไปแบ่งแยกลักษณะของภูมิชั้นทั้งหลายนะอย่าไปรังเกียจ ภูมิชั้นภูมิต่ำทั้งหลายเนี่ยก็โปรดนะ โดยบางทีบุญบารมีเขารับไม่ได้ก็ต้องใช้ การพาขอขมากรรม พาขอขมากรรม เอาใช้อานุภาพคลายช่วยจบช่วยไปเรื่อยๆ ผู้คนทั้งหลายที่มาขออ้อนวอนขอร้องขอก็อย่าไปสนองอะไร นะ อืมคืออย่าไปยุ่งกับวิบากสัตว์โลกเลยอย่าไปยุ่งกับวิบากวิบากผู้คน นะถึงแม้ว่าจะน่าสงสารน่าเห็นใจวิบากเขาก็ต้องรับเองนะ ต้องกลั่นกรองตัวมันเองนะต้อง เรียนรู้จากตรงนั้นเองไม่งั้นก็จะกลายเป็นความเหิมเกริมกลายเป็นความหลงลำพอง ในตนเองทั้งหลาย นั่นแหละ เปิดจิตกว้างๆสู่สังวัฏไปนะทุกอย่างก็ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเลย นะทุกอย่างก็ไม่เอาทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปเลยดำริออกไปสู่สังวัฏโดยรวม นะเปิดจิตกว้างๆไป มันจะได้ไม่แบ่งแยกเรากับสรรพสิ่ง เพราะเราสังวัฏก็คือหนึ่งเดียวกันทั้งหมด นะไม่ต้องไปอะไร ไม่ต้องไปแบบไหนอีกนะแบบไม่นี่แหละ ไม่ถอยจากไม่เอง นะไม่ไม่เอาไม่เองแบบไม่นะ ให้ไปกว้างๆโปรดไป พุทธองค์ไม่เคยให้สิ่งยึดติดนะ พุทธองค์เนี่ย พาหลุดพาพ้นอย่างเดียวนะ แต่ทุกอย่างก็ นะไม่เอาทั้งพ้นทั้งไม่พ้นไปเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นมีตัวดำเนินตัวเจริญอะไรอีก ทุกอย่างก็ไม่เอาทั้งว่างทั้งไม่ว่างไปเลย ไม่เอาทั้งสงบไม่สงบไปเลยทุกอย่าง ไม่ให้การปฏิเสธนะ ไม่ให้การ ตั้งเอากับอะไรนะแม้กระทั่งการโปรดการนุสติทั้งหลายการโพล่งทั้งหลายเนี่ย นะคือดำริชั่วคราวทั้งหมดนะแบบไม่เนี่ยนะ ดำริชั่วคราวใช้ทิ้งเลยทุกอย่างเนี่ย โพล่งทิ้งโพล่งเองนุสติทิ้งนุสติเอง เตือนตัวเองเตือนสังวัตนะโปรดไป นะนำพาลูกหลานบริวารโปรดตามด้วยพาขอขมากรรมพา ประกาศสละประกาศถอนแล้วก็โปรดตามพุทธองค์ไป นะ ความเป็นไปของแต่ละดวงจิตดวงวิญญาณแต่ละภูมิแต่ละชั้นก็ต้องปล่อยเขา อย่าไปแทรกแซงอะไรอย่าไป ใช้ความสงสารใช้ความเห็นใจใช้ความเมตตาอะไรมากไม่ได้กลายเป็นว่า รับวิบากร่วมเราก็จะหนักไปด้วย ใช้อนุภาพจบช่วยคลายช่วยแล้วปล่อยวิบากให้เขา รับกันเอง อืม เห็นก็ไม่รู้ก็ไม่ ใช้อารมณ์ความรู้สึก พอมันคลายจากตัวเองเมื่อเลิกระคายเคืองไปเองเลิกหงุดหงิดฟุ้งซ่านรำคาญไปเอง เลิกหวาดกลัวไปเองเลิกฟาดงวงฟาดงาไปเอง อย่างนี้ ไม่ใช่การทรงอย่างตัวมันเองนะทุกอย่างไปเลยนะ ไม่เอาทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปเลยนะทุกอย่าง ทุกอย่างปรงตัวปรงเองวางตัววางเอง ดำริไป ภูมิไหนชั้นไหนก็ไม่มีความหมายอยู่แล้วนะไม่มีความเป็นอะไรอยู่แล้ว มันก็คือไม่ต้องไปแบ่งแยกหรอกวัดไหนวัดไหนอะไรยังไงพวกไหนอะไรนะ มาโปรดไปเรื่อยๆมันจะเลิกแบ่งไปเองเลิกแบ่งแยกไปเอง เลิกแบ่งแยกเรื่องแข่งขัน เลิกตั้งเอาไปเองนะ มันจะอยู่ร่วมกันได้โดยที่ไม่ไปกระทบกันเพราะไม่มีตัวกระทบตอนที่แรกไม่มีตัวผู้ดำเนิน ไม่มีตัวเป็นผู้เจริญมันก็จะเลยมันก็เลยไม่อึดอัดขัดเคืองกับอะไร นั่นแหละ เรียกว่าธรรมศิวิไล ระคายเคืองกับหมู่หนึ่งเหล่าใดก็ตามก็ต้อง จบช่วยคลายช่วยไป นะเพราะว่าทิฏฐิเหล่านั้นในการเป็นแง่มุมก็คือเกิดจากตัวเรานั่นแหละ นะดับช่วยคลายช่วยทุกภาคส่วนไป มันก็คลายตัวมันเองออกไปเองอย่างเงี้ย นะ อย่าไปอยู่ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มาก นะ ความเห็นความหมายทั้งหลายก็แบบไม่ไปนะ ทุกอย่าง ใช้คำทุกอย่างไปมันจะได้ไม่เลิกมันจะได้เลิกแบ่งแยกมันจะได้เลิกอึดอัดขัดเคืองมันจะเลิกมันจะได้เลิกอยู่ในเงื่อนไขทั้งหลายที่ก่อให้เกิดความรำคาญ นะความคับแคบอะไร ทุกอย่างปรงตัวปรงเองวางตัววางเอง ทุกอย่างคลายทิ้งคลายเองมาเลยนะ ไร้ขอบเขต กรรมใดๆก็ตามที่หมู่เหล่าภูมิใต้น้ำใต้บาดาลทั้งหลายนะได้เคยหลงหมกมุ่นมัวเมา ในโลกียสุขโลกียวิสัยทั้งหลายความเป็นความอยู่ นะการใช้ชีวิตทั้งหลายนะการหมกมุ่นมัวเมาในการเสพสุรายาเมา สิ่งเสพติดทั้งหลายการพนันขันต่อนะกามคุณกามารมณ์ทั้งหลายมหรสพทั้งหลายการละเล่นความรื่นเริงทั้งหลายความติดเนื้อต้องใจในรูปรสกลิ่นเสียงใดๆก็ตาม นะการเสพทั้งหลายการดื่มกินทั้งหลาย นะการใช้อำนาจวาสนาบารมีในทางไม่เหมาะไม่ควรในการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน นะหรือว่าการความเกียจคร้านทั้งหลายนะในการ เอ่อเป็นการอยู่ทั้งหลายความยึดติดในความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ใดๆก็ตาม การปฏิเสธปฏิฆะการเพิกเฉยเมินเฉยนะการประมาทปรามาส ต่อองค์คุณเบื้องสูงองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูครูบาอาจารย์ นะหรือว่า ที่เคยมีกับวัดวาศาสนาก็ตามนะ ยังปิดกั้นปิดบังความคลี่คลายสว่างไสวนั้นธรรม นะสิ่งใดก็ตามที่เราภูมิต่ำทั้งหลาย นะได้ หาอยู่หากินกับวัดวาศาสนานะในการสร้างรูปเคารพองคุณ รูปลักษณ์ทั้งหลายนะวัตถุมงคลวัตถุ อาคมทั้งหลายการปลุกเสกในวัตถุสิ่งของใดๆก็ตาม นะหาอยู่หากินในเขตวัดวาศาสนาก็ตามนะ ทั้งหมดทั้งมวลนะ การค้าการขายใดๆทั้งสิ้นนะมันตกล่วงลงสู่อบายภูมิ น้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายทรงเป็นประธาน ขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหสิ อโหสิ อโหสิ โส โสโสโส ก็ให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิทุกชีวิตจิตวิญญาณ พึงมีส่วนนะใน ความคลี่คลายสว่างไสวพึงมีส่วนในมหาสังฆทานทุกๆครั้ง ที่หมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายได้เคยกระทำมาดีแล้วทั้งหมดทั้งสิ้น นะการถวายพุทธรูปการถวายผ้าไตรจีวร ภัตตาหารข้าวสารอาหารแห้งหยุกยาคีรันเภสัชทั้งหลาย นะแล้วก็ปัจจัยทั้งหลายที่ใช้ในการโปรดสรรพสัตว์ นะให้มีส่วนในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีอย่างกว้างขวางไร้ขอบเขต ที่มีมาในทุกภพทุกชาติทุกกัลป์ทุกกัปทุกพุทธันดรและที่จะมีต่อไปในอนาคตอันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ ให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนโดยทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โส โสโสโส โปรดนะโปรดตามเรื่อยๆนะลูก ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิมีส่วนในทั่วกัน